Audio Jungle.
ที่ศูนย์อำนวยการประสานงานและการแก้ไขปัญหาโครงการลุ่มน้ำเข็กตำบลสะเดาะพงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์คณะทำงานฝ่ายปฏิบัติการแก้ไขปัญหาการครอบครองการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ป่าที่กองทัพภาคที่สามขอใช้ประโยชน์จากกรมป่าไม้ในพื้นที่อำเภอเขาค้อซึ่งประกอบด้วยเจ้าที่ป่าไม้ทหารและฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังจำนวนกว่าหนึ่งร้อยนายนำโดยพันเอกพงษ์เพชรเกตสุภะหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนายชิดอินทรนกป่าไม้จังหวัดเพชรบูรณ์ร้อยตรีเอกชัยดอนกาวินผู้แทนสอปโครงการลุ่มน้ำเข็กและหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ปล่อยแถวห้าชุดปฏิบัติการเพื่อเข้าจับกุมหนึ่งร้อยสามสิบห้ารีสอร์ทเป้าหมายในพื้นที่สี่ตำบลคือตำบลเขาค้อตำบลสะเดาะพงตำบลหนองแม่นาและตำบลริมสีม่วงเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วหลังจากที่เมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีการบุกจับกุมรีสอร์ทที่บุกรุกพื้นที่ป่าและอยู่นอกที่ดินราษฎรอาสาสมัครหรือรอสไปแล้วจำนวนสิบห้ารีสอร์ทซึ่งวันนี้มีเป้าหมายเข้าจับกุมอีกจำนวนสิบห้ารีสอร์ทเช่นกันคือในเขตตำบลเขาค้อจำนวนสามแห่งคือสวรรค์เขาค้อฮิลในสายหมอกและบ้านกลางหมอกตำบลสะเดาะพงจำนวนหกแห่งคือหมอกสวยทะเลใสไข่มุกทะเลหมอกเขาค้อโฮมสามชายไซชมพูและภูไม้หอมตำบลริมสีม่วงจำนวนสามแห่งคือรีสอร์ทภูการดาวรีสอร์ทเบญญานัทและบ้านพักตากอากาศไม่มีชื่อส่วนที่ตำบลหนองแม่นาอีกจำนวนสามแห่งส่วนที่ตำบลหนองแม่นาอีกจำนวนสามแห่งคือบ้านภูนับดาวเดอะฮิลและบ้านพักตากอากาศไม่มีชื่อ โดยหลังการปล่อยแถวเจ้าที่ชุดปฏิบัติการทั้งห้าชุดบุกเข้าจับกุมรีสอร์ททั้งสิบห้าแห่งทันทีโดยที่รีสอร์ทหมอกสวยทะเลใสซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ห้าตำบลสะเดาะพงพบสิ่งปลูกสร้างเป็นรีสอร์ทและบ้านพักตากอากาศจำนวนสองหลังในเนื้อที่จำนวนกว่าหนึ่งไร่แต่ไม่พบตัวผู้กระทำความผิดเจ้าหน้าที่จึงรังวัดตรวจสอบและทำการตรวจยึดไว้และเตรียมออกหมายเรียกต่อไปขณะที่รีสอร์ทไข่มุกทะเลหมอกซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลสะเดาะพงพบสิ่งปลูกสร้างเป็นรีสอร์ทจำนวนสี่หลังในเนื้อที่จำนวนกว่าสองไร่แต่ไม่พบตัวของผู้กระทำความผิดเช่นกันเจ้าหน้าที่จึงทำการรังวัดตรวจสอบและทำการตรวจยึดไว้และเตรียมออกหมายเรียกเช่นกัน จากกรณีที่มีการนำเสนอข่าวเด็กหญิงนิสากรพานุรักษ์หรือน้องนิ่มอายุ สิบสาม ปี ซึ่งป่วยเป็นโรคผิวหนังมาตั้งแต่กำเนิดโดยมีปานดำขึ้นอยู่ทั่วร่างกายโดยเฉพาะบริเวณด้านหลังพบว่าขึ้นเป็นแผ่นดำรอบลำตัวลักษณะแข็งคล้ายหนังช้างและนอกจากนั้นยังพบว่าได้มีการขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆโดยมีนางนุจรีนามสงครามอายุ ห้าสิบห้า ปีซึ่งเป็นยายคอยดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งหลังจากนำเสนอข่าวไปแล้วปรากฏว่ามีผู้ที่ให้ความสนใจอยากให้การช่วยเหลือเป็นจำนวนมากแต่ในขณะเดียวกันทางฝ่ายญาติญาติและเพื่อนบ้านของน้องนิ่มต่างรู้สึกไม่สบายใจหลังจากพบว่าเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมามีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งทำการโพสต์ข้อความว่าช่วยด้วยครับหลานชายลุงไม่รู้เป็นโรคอะไรครับขอทุกคนเมตตาหน่อยครับบางทีเจอหมอรักษาได้ครับลุงก็ไม่มีเงินครับช่วยแชร์หน่อยครับและมีการโพสต์รูปเด็กรายหนึ่งยืนหันหลังสวมใส่ชุดสีเหลืองสวมถุงเท้าโดยมีอาการป่วยคล้ายกับน้องนิ่มซึ่งทุกคนที่ได้เห็นภาพต่างก็ยืนยันชัดเจนว่ารูปที่เอามาลงนั้นเป็นรูปน้องนิ่มแน่นอนไม่ใช่หลานชายตามที่ผู้โพสต์ได้กล่าวอ้างจึงอยากฝากเตือนให้ผู้ที่อยากจะช่วยเหลือ สนับสนุนค่ารักษาน้องนิ่มควรตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งโดยสามารถโอนเงินช่วยเหลือได้ที่หมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาหนองไผ่เลขที่บัญชี หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า ห้า เก้า ห้า ห้า ชื่อบัญชีนางนุจรีนามสงครามและหรือเด็กหญิงนิสากรพานุรักษ์เท่านั้นหรือโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สาม เก้า เจ็ด สอง สาม ล่าสุดพันโทปรีชาวงศาขาผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ สิบสาม กรมทหารม้าที่ สาม กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง พร้อมด้วยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ฝ่ายปกครองอำเภอหนองไผ่กิ่งกาชาดอำเภอหนองไผ่สาธารณสุขอำเภอหนองไผ่กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนนำสิ่งของเครื่องใช้และเงินช่วยเหลือมอบให้จำนวนหนึ่งเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นเนื่องจากที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆได้มีการดูแลช่วยเหลือโดยตลอดอีกทั้งน้องนิ่มยังเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ของเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยต้องเดินทางไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาที่กรุงเทพทุกหกเดือนแต่ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาไม่สามารถเดินทางไปได้เนื่องจากมีปัญหาทางค่าใช้จ่ายและที่พักเบื้องต้นพันโทปรีชาวงศาขาผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ สิบสาม ได้รับปากจะเป็นผู้ดูแลพาน้องนิ่มและยายเดินทางเข้ากรุงเทพในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้เพื่อทำการตรวจรักษาในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ตามลำดับทางด้านนายจักรพงศ์ศรีพุทธนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่เปิดเผยว่าสำหรับการรักษาน้องนิ่มขณะนี้พบว่าต้องรักษาไปตามอาการโดยอย่างที่ไม่พบความผิดปกติเพิ่มเติมแต่ควรต้องระวังเรื่องของบาดแผลจากการเผลอเกาเมื่ออากาศร้อนและควรที่จะหมั่นดูแลความสะอาดของร่างกายโดยเฉพาะแผ่นหลังจำเป็นต้องทำความสะอาดผิวหนังร่องลึกของปานไม่ให้เกิดการหมักหมมของเหงื่อใครส่วนนางนุจรินนามสงครามอายุ ห้าสิบห้า ปีผู้เป็นยายกล่าวว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงขณะนี้ก็คือสภาพอากาศที่ร้อนซึ่งจะทำให้น้องนิ่มผิวหนังแห้งและเกิดอาการคันหนำซ้ำปานดำหนำซ้ำปานดำยังได้ขยายเพิ่มมากขึ้นจนเป็นแผ่นหนาเต็มหลังส่งผลทำให้น้องนิ่มไม่อยากไปโรงเรียนเนื่องจากอายเพื่อนอีกทั้งขณะนั่งเรียนต้องใช้พัดลมคอยเปิดให้ตลอดเวลาซึ่งหากไปทำกิจกรรมนอกห้องเรียนจึงเป็นอุปสรรคสำหรับน้องนิ่มเป็นอย่างมากโดยขณะนี้น้องนิ่มกำลังขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งซึ่งเปิดเทอมแล้วแต่ว่าน้องนิ่มยังไม่ยอมไปโรงเรียนซึ่งภายหลังจากได้รับกำลังใจเป็นอย่างดีจากผู้ที่มาเยี่ยมทำให้น้องนิ่มฮึดสู้และรับปากว่าจะไปเรียนหนังสือตามปกติแล้ว ที่ศูนย์อำนวยการประสานงานและแก้ไขปัญหาโครงการลุ่มน้ำเข็กตำบลสะเดาะพงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นายอรรถพลเจริญชันสารองอธิบดีกรมป่าไม้และนายชีวภาพชีวธรรมหัวหน้าชุดพยัคฆ์ไพรลงพื้นที่ประชุมร่วมกับคณะทำงานฝ่ายปฏิบัติการเพื่อการแก้ไขปัญหาการครอบครองการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ป่าที่กองทัพภาคที่สามขอใช้ประโยชน์จากกรมป่าไม้ในพื้นที่อำเภอเขาค้อซึ่งประกอบด้วยเจ้าที่ป่าไม้ทหารตำรวจป่าไม้และตำรวจตระเวนชายแดนสามหนึ่งส่วนที่กำลังจำนวนกว่าหนึ่งร้อยนายนำโดยพันเอกพงเพชรเกตสุภะหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนายชิดอินทรนพป่าไม้จังหวัดเพชรบูรณ์ร้อยตรีเอกชัยดอนกาวินผู้แทนสอปโครงการลุ่มน้ำเข็กและหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์หลังการประชุมเสร็จนายอรรถพลเจริญชันษารองอธิบดีกรมป่าไม้และนายชีวภาพชีวธรรมหัวหน้าชุดพยัคฆ์ไพรพร้อมเจ้าที่คณะทำงานกว่าสามสิบนายได้ลงตรวจสอบพื้นที่และทำการจับกุมรีสอร์ทในสายหมอกซึ่งตั้งอยู่ในซอยดาราหมู่ที่หนึ่งบ้านกนกงามตำบลเขาค้อและเป็นรีสอร์ทของดาราสาวชื่อดังพบสิ่งปลูกสร้างเป็นรีสอร์ทจำนวนหกหลังอาคารขนาดใหญ่สองหลังเชื่อมต่อกันเปิดเป็นร้านอาหารมีเวทีดนตรีและซอยเป็นห้องพักอีกจำนวนหลายห้องในเนื้อที่จำนวนกว่าสิบสามไร่แต่ไม่พบตัวของผู้กระทำความผิดและผู้ดูแลเจ้าที่จึงทำการรังวัดตรวจสอบและทำการตรวจยึดไว้และเตรียมออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปเนื่องจากเป็นรีสอร์ทหนึ่งในหนึ่งร้อยสามสิบห้าแห่งที่บุกรุกป่าและไม่ได้อยู่ในแปลงที่ดินรอส นายอรรถพลเจริญชันษารองอธิบดีกรมป่าไม้กล่าวว่ามาติดตามความคืบหน้าการบังคับใช้กฎหมายที่เขาค้อเป็นที่ทราบกันดีว่าเรามีคณะทำงานร่วมกันหลายฝ่ายแต่งตั้งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดประกอบไปด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนอกจากนั้นก็จะมีคณะทำงานที่ทำงานเกี่ยวข้องกับส่วนราชการต่างๆในด้านของสิ่งปลูกสร้างและในเรื่องของข้อกฎหมายก็จะเป็นการทำงานร่วมกันหลังจากที่มีการพูดคุยในคณะทำงานแล้วและมีการคัดกรองแยกแยะกลุ่มผู้ที่เข้ามายึดถือครอบครองพื้นที่ดังกล่าวที่กองทัพภาคที่สามขอใช้ประโยชน์และในส่วนที่จัดไว้เป็นที่ทำกินให้กับราษฎรอาสาสมัครก็พบว่ามีอีกกลุ่มที่อยู่นอกเขตพื้นที่รอสและเมื่อสำรวจแล้วพบว่ามีหนึ่งร้อยสามสิบห้ารีสอร์ทและลงความเห็นร่วมกันว่าอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการที่จะต้องดำเนินคดีซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการสร้างความเข้าใจชี้แจงมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาแล้วว่าประชาชนที่ประกอบการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวมีการยึดถือครอบครองที่โดยมิชอบด้วยกฎหมายฉะนั้นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายและมีการทำความเข้าใจและชี้แจงให้ทราบถึงการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ซึ่งดำเนินการจากเบาไปหามาตรการที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนอกจากการดำเนินคดีภายใต้พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพระราชบัญญัติป่าไม้แล้วก็จะมีการดำเนินคดีในส่วนของกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติควบคุมอาคารและพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายปกครองส่วนคำถามที่ว่ารีสอร์ทที่จับกุมเป็นของดาราจะมีปัญหาตามมาหรือไม่นายอรรถพลกล่าวว่าคงไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรภายใต้ความยุติธรรมที่เราให้เท่าเทียมกันหมดคงไม่มีผลอะไรเชื่อว่าทุกคนที่เป็นเจ้าของรีสอร์ททั้งหนึ่งร้อยสามสิบห้ารายก็คงไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลหรือผู้ที่จะมากดดันเจ้าหน้าที่ได้ ที่ห้องประชุมสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์นายวิริศพลหิรัญรัตน์นายกสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดโดยมีอุปนายกสมาคมคณะกรรมการฝ่ายต่างๆเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงที่ประชุมได้มีการพูดคุยตามระเบียบต่างๆได้แก่รายงานสถานภาพสมาชิกรายงานสถานภาพการเงินการดำเนินการด้านสวัสดิการของสมาชิกได้มีการจัดทำประกันชีวิตหมู่จำนวนห้าสิบหกคนการเตรียมการต้อนรับคณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวรวมถึงประธานสมาคมนักข่าวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในวันที่สองและสามมิถุนายนเพื่อร่วมชมการชกมวยศึกถาวรมวยไทยมรดกโลกที่อำเภอบึงสามพันการเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยววัดธรรมยานอำเภอหนองไผ่การพบปะแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรมกับประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์การพบปะแลกเปลี่ยนด้านการศึกษากับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์การเตรียมการจัดงานการเตรียมการจัดอบรมอาสาสมัครองค์กรเอกชนมืออาชีพกกต.และการเตรียมการจัดประชุมใหญ่สามัญของสมาคมเพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยในที่ประชุม นายวิริศพลหิรัญรัตน์นายกสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าวขอบคุณคณะกรรมการที่ได้ร่วมกันทำงานในวาระจนครบสองปีซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้เกิดการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆในฐานะสื่อมวลชนท้องถิ่น นางสาวเมตตาสิญญบุตรนายอำเภอบึงสามพันพร้อมด้วยเจ้าที่ศูนย์บริหารการทะเบียนภาคหกจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าที่สำนักทะเบียนอำเภอบึงสามพันสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอบึงสามพันเจ้าที่ทหารชุดชปมวลชนพันสรแปดเจ้าที่อบตวังพิกุลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลวังพิกุลเจ้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอสมในพื้นที่ตำบลวังพิกุลลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนพบปะราษฎรผู้ป่วยติดเตียงผู้ชราของตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพันโดยมีรายละเอียดดังนี้ประเภทผู้พิการทางการเคลื่อนไหวจำนวนสี่รายได้แก่นางน้อยแดงละออบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดหมู่ที่สี่ตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นางริ้วอินตาบ้านเลขที่ยี่สิบหมู่ที่สี่ตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นางทุเรียนปิ่นแก้วบ้านเลขที่สองหมู่ที่สี่ตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นางม้วนศรีทาโลบ้านเลขที่ห้าสิบหกหมู่ที่สี่ตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ประเภทผู้ชราจำนวนสองรายได้แก่นายปุ่นแดงละออบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดหมู่ที่สี่ตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์และนายบุญยังปิ่นแก้วบ้านเลขที่สองหมู่ที่สี่ตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมอบถุงยังชีพผ้าห่มนวมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนอกจากนี้ยังได้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชนรวมทั้งมีการสอบถามถึงความเป็นอยู่และความต้องการที่จะให้ทางหน่วยงานราชการต่างๆช่วยเหลือซึ่งได้สร้างความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง
เนี่ยว่าฟินละ เนี่ยฟินกว่า ใหม่ยามาฮ่าฟิน ฟินกว่าก็โดนกว่า
นี่ว่าฟินละ
อุ๊ย
เนี่ยฟินกว่า
ใหม่ยามาฮ่าฟิน ฟินกว่า
ก็โดนกว่า
เคยไหมกับการที่ต้องสำรองจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลไปก่อน แล้วมาทำเรื่องเบิกจ่ายกับต้นสังกัด เหนื่อยไหมกับการที่ต้องวิ่งไปทุกโรงพยาบาลเพื่อสแกนนิ้วขอใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลแถมยังต้องพกบัตรเบิกจ่ายตรงของทุกโรงพยาบาล เบื่อไหมกับการที่ต้องรอผลการอนุมัติใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงอีกเป็นเดือนกว่าจะเบิกได้ สี่ พฤษภาคมนี้ทุกปัญหาจะหมดไป เพราะกรมบัญชีกลางร่วมกับโรงพยาบาลรัฐและเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด แห่ง ปรับปรุงระบบเบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยนอกให้กับผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวเพียงแค่มีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดหรือแบบแถบแม่เหล็กก็สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลด้วยบัตรประชาชนได้ทันทีโดยไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไปแล้วล่ะครับสำหรับผู้มีสิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้แก่ข้าราชการลูกจ้างประจำผู้รับเบี้ยหวัดและผู้รับบำนาญและบุคคลในครอบครัวของผู้มีสิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนดครับ
พ่อเรามีแต่บัตรประชาชนรุ่นเก่า จะใช้ได้หรอ
ได้สิครับไม่ว่าคุณจะมีบัตรแบบไหนจะเป็นแบบสมาร์ทการ์ดแบบแถบแม่เหล็กหรือแม้แต่บัตรรุ่นเก่าแบบเคลือบพลาสติกแค่คุณมีเลขสิบสามหลักก็ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้เหมือนกันครับ เจ้าตัวเล็กผมเพิ่งสามขวบยังไม่มีบัตรประชาชนหรอกครับ เด็กอายุไม่ถึงเจ็ดปีก็ใช้สิทธิ์ได้ครับเพียงนำสูติบัตรทะเบียนบ้านหรือเอกสารยืนยันตัวตนอื่นๆที่ราชการออกให้ที่มีเลขประจำตัวสิบสามหลักมาแสดงเป็นหลักฐานพร้อมกับบัตรประชาชนของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแลมายื่นคู่กันแค่นี้ก็เบิกจ่ายตรงได้ตามสะดวกแล้วล่ะครับ
สามีเป็นฝรั่ง ใช้สิทธิได้อย่างไรคะ
หากคู่สมรสหรือพ่อแม่ไม่ได้มีทั้งสัญชาติไทยและไม่มีเลขประจำตัวคนต่างด้าวสิบสามหลักที่ทางราชการออกให้ก็ไม่ต้องกังวลไปครับให้ใช้รายงานทะเบียนประวัติในฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐโดยใช้เลขสิบสามหลักซึ่งขึ้นต้นด้วยตัว บี เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ได้ตามปกติครับ เตี่ยกับม้าผมเป็นคนจีนแท้ๆไม่มีบัตรประชาชนทำยังไงครับ ในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่หรือคู่สมรสไม่ได้มีสัญชาติไทยแต่มีเลขประจำตัวคนต่างด้าวสิบสามหลักที่ทางราชการออกให้ก็ให้ใช้ทะเบียนบ้านหรือบัตรต่างด้าวของผู้ที่ต้องการจะใช้สิทธิ์แสดงต่อเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเพื่อทำธุรกรรมเบิกจ่ายตรงได้เช่นกันครับ เอกสารเยอะแบบนี้วุ่นวายใช่ไหมล่ะครับ ไม่ต้องกังวลไปครับเพราะผู้มีสิทธิ์สามารถไปยื่นขอทำบัตรสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการให้กับบุคคลในครอบครัวของท่านได้โดยยื่นคำร้องตามแบบ เจ็ดหนึ่งสี่สอง และแนบเอกสารที่แสดงความเป็นบุคคลในครอบครัวเช่นสำเนาทะเบียนสมรสสำเนาทะเบียนคนต่างด้าวสำเนาทะเบียนบ้านหรือสำเนาสูติบัตรกับนายทะเบียนที่หน่วยงานของท่าน เพียงเท่านี้รัฐก็จะออกบัตรสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการให้กับบุคคลในครอบครัวของท่าน ทีนี้พอจะใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรง ก็พกบัตรนี้แค่ใบเดียว ไม่ต้องเตรียมเอกสารให้วุ่นวายอีกแล้วล่ะครับ แม่ผมนอนป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน จะไปใช้สิทธิ์ยังไงครับ ถ้าผู้มีสิทธิ์เป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถมารับยาเองได้ ก็สามารถให้ผู้ดูแลนำบัตรประชาชนของผู้ป่วย ร่วมกับบัตรประชาชนของผู้ดูแลมายื่นใช้สิทธิ์ได้ หรือถ้าผู้ป่วยสูงอายุเคลื่อนไหวลำบาก ก็สามารถให้ผู้ดูแลทำธุรกรรมแทนได้ โดยใช้บัตรของผู้ป่วย ร่วมกับบัตรประชาชนของผู้ดูแลมายื่นใช้สิทธิ์ได้เช่นกันครับ แล้วถ้าคนไข้มีบัตรแต่ลืมเอาบัตรมาล่ะครับ ถ้าลืมบัตร บัตรหาย หรือยังไม่ได้ทำบัตร จะไม่สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้ครับ ต้องจ่ายเงินไปก่อน แล้วนำมาเบิกกับต้นสังกัดตามเดิม เพราะฉะนั้นอย่าลืมพกบัตรไปด้วยทุกครั้งที่ใช้สิทธิ์นะครับ วันนี้ชีวิตของทุกคนก็จะง่ายยิ่งขึ้น เพราะกรมบัญชีกลางได้ช่วยคุณลดขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์โดยไม่ต้องสแกนนิ้ว แค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลได้เลย ที่สำคัญยังสามารถใช้บริการในโรงพยาบาลรัฐและเอกชนได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ พบแพทย์เสร็จก็แค่ยื่นบัตร แค่นี้ก็ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้แล้วล่ะครับ อ้อและอย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ของท่านก่อนไปโรงพยาบาลผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง ตู้คีออส หรือโมบายแอปพลิเคชันของกรมบัญชีกลาง ถ้าสิทธิ์ยังไม่ขึ้น หรือสิทธิ์มีปัญหาให้รีบติดต่อนายทะเบียนหน่วยงานที่สังกัด เมื่อข้อมูลสมบูรณ์ถึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ครับ และทั้งหมดนี้คือก้าวใหม่ของการเบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวที่จะช่วยลดขั้นตอนให้คุณสะดวกและขยายบริการให้ทั่วถึงทุกคนมากยิ่งขึ้น แค่คุณมีบัตรประชาชน ไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยที่ไหนก็สามารถรักษาได้ทันที เริ่มพร้อมกันทั่วประเทศ สี่ พฤษภาคมนี้